GoLike ไปที่ชอบ
พามาดูตัวเป็นๆครับกับ Mitsubishi Triton ใหม่นะครับไปดูกันว่ามีอะไรกันมาครับแต่ว่าที่เด่นๆเลยนะคือเสื้อผมนี่แหละนะครับสีแดงแปรดเลยนะครับกับเสื้อ All New Mitsubishi Triton นะครับมาดูในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับที่เป็นแบบ Dynamic Shield นะครับอันเป็นเอกลักษณ์ของทาง Mitsubishi Motor นะครับทำให้ดูมีความแบบว่าบึกบึนมากขึ้นกว่าเดิมครับอันนี้เป็นตัวขับสองยกสูงนะครับหน้าตาเลยยังดูบึกบึนแล้วก็ราคาแถมยังแพงสุดนะครับ อันนี้เป็นตัวขับสองยกสูงนะครับโลโก้ที่ไม่ได้เป็นแปะนะครับเป็นโลโก้แบบสกรีนลงไปเลยนะครับนี่ Mitsubishi นะครับกระจังหน้าใหญ่มีตัวเซ็นเซอร์จับนะครับกรอบป้าย Ralliart นะครับมีตัวเซ็นเซอร์ ด้านหน้านะครับกันชนเนี่ยดูแล้วแบบว่าบึกบึนแข็งแรงนะครับ ไฟหน้านะครับนี่ไฟหน้าโคมไฟหน้านะครับ มีความเอ่อเขาเรียกว่าเป็นตัว โปรเจคเตอร์นะครับเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็ไฟนี้เป็นไฟตัดหมอกนะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับตัว Daytime นะครับไฟเลี้ยวนี่ด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้นะครับดูแข็งแรงบึกบึนนะมาด้านข้างดีกว่านะครับด้านข้างจะใช้ แม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับใครที่คุ้นเคยกับไซส์นี้อยู่แล้วก็น่าจะรู้ครับ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับของ Dueler เอช ที นะครับช่วงล่างมีการปรับปรุงใหม่นะครับด้านหน้าเป็น Double Wishbone นะครับ แล้วก็เชสซีใหม่นะครับทำให้ รองรับแรงกระแทกนะครับ ซึมซับไว้เป็นอย่างดีนะครับทำให้ช่วงล่างเนี่ยนุ่มขึ้นกว่าเดิมนะด้านข้างนะครับมีบันได ไว้เหยียบกาบบันไดข้างนะครับไว้เหยียบขึ้นอย่างนี้นะครับนี่ ขานทั้งรถเลยนะครับไล่มาในส่วนของตัว กระจกด้านข้างนะครับเป็นโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวและกล้อง นี่มีกล้องรอบคันนะครับคันนี้ เครื่องรับสัญญาณอยู่ด้านหน้านะครับไม่ได้เป็นแบบตัว shark fin นะ นี่เลย นะครับ กุญแจเป็นแบบ keyless นะครับหน้าตากุญแจจะเป็นแบบนี้กุญแจเป็นแบบ keyless ล็อกรถ นะครับกุญแจพับให้ นี่เปิดรถ นี่ แล้วก็มีตัว blind spot ให้ด้วยนะครับในส่วนของตัว มือจับประตูนะครับซึ่งเป็นโครเมียม แข็งแรงทนทานนะครับ ไล่มาในส่วนของตัว แม็กด้านหลัง ก็ไม่แตกต่างกันด้านหน้าครับ เพราะขนาดเขาไซส์เท่ากันอยู่แล้วครับ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ มียางอะไหล่มาให้ด้วย นี่มียางกันโคลนมาให้ครับ ด้านหลังดูบึกบึนนะครับ ดูไฟท้ายนะครับ อันนี้ไฟถอย ไฟเลี้ยว ไฟเบรกนะครับ แล้วก็ไฟตัวเป็นไฟท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ ถอยให้ด้วย มีกล้องให้ด้วย นี่กล้องอยู่ตรงนี้นะครับ มีไฟเบรกดวงที่สาม โลโก้ Triton ใหม่นะครับ เป็นตัว Clean Diesel นะครับ จริงๆตัวเป็นตัว Hyper Power แล้วนะครับ นี่เลย เดี๋ยวเปิดฝาท้ายดูหน่อย โอ้ย ไม่มี ไม่มีตัวซับแรงนะครับ หนักอยู่เหมือนกันนะ นี่ขนาดเป็นสี่ประตูนะก็กว้างอยู่ดีนะ มีกว้างขวางอยู่นะ ไม่ได้ใส่แม็ก liner มาด้วยนะครับ อันนี้คือ clean clean เลยนะครับ สีนี้จะแพงกว่าปกตินะครับ เพราะว่าเป็นสีขาวมุกนะครับ ใหม่ๆอยู่เลย อืมมี hook เกี่ยวของให้ด้วย นี่ แล้วก็มีตัวบางทีเราวางของนะครับพาดจะได้ไม่ต้องเป็นเป็นรอยนะครับ มีตัวพลาสติกกันนะ อันนี้ก็จะเป็นภายนอกนะครับของทาง Mitsubishi Triton นะครับ มาดูในส่วนของตัวฝาถังน้ำมันใหญ่จริงๆ คืบกว่าใหญ่มาก ถ้าดูตัวเติมมาอยู่แค่นี้นะครับ เป็นตัวดีเซลนะครับ ดูสิ มันเหมือนจะต้องมีอะไรไหมอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูส่วนอื่นของ Mitsubishi Triton ใหม่ดีกว่าครับ มาดู อ๋อ ประตูไม่กว้างมากนะ เปิดแล้วจะเป็นตัว L อยู่ดีนะ ยังเป็นดีไซน์ทรงเดิมนะครับ จะเป็นรูปทรง L อยู่นะครับ ประตูไม่ได้กว้างมากนักนะครับ มีมือจับตรงนี้ให้นี่ คือแล้วบึกบึนดีนะครับ ด้านข้างนี่ดูมือเปิดประตูก่อนเลย เหลี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ที่มือจับนะครับ ตรงนี้เป็น soft touch นะครับ จุดเดียวเลยนะครับ เป็นระบบ soft touch นะครับเป็นลาย Kevlar ให้ด้วยตรงนี้นะตรงนี้มันจะเป็นแบบพลาสติกหมดเลยเนี่ยพลาสติกแข็งๆนะครับ แล้วก็ตัวล็อกนะครับ ที่หลายคนดราม่าว่ามันน่าจะเป็นแบบล็อกตรงนี้ได้แล้วนะครับ แต่ก็ดองโดยรวมมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ มันก็โอเคดีเหมือนกันนะเนี่ยนะนะครับนะดูเท่ๆแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้มันจะอับหน่อยเวลาตอนนั่งแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะบังตานะครับ ค่อนข้างหนามากนะครับตรงนี้ก็จะบอกคือถ้าเกิดคนตัวเล็กเนี่ยนั่งแล้วจะอึดอัดนะครับ เพราะว่ามันจะมีบังตาตรงนี้ช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคนตัวเล็กนะไล่เข้ามาในส่วนของเบาะเบาะนี่เป็นเหมือนแบบว่าโอบกระชับเลยนะ ทั้งมีปีกรองรับด้านข้างนะครับ ปีกนั่งด้านเบาะหลังนะครับ ตรงนี้เป็นเบาะรูนะครับ ระบายอากาศ ตรงนี้มีที่ใส่ของได้สองช่องนะครับ แล้วก็ไว้ใส่เอกสารตรงนี้ มีตัว ชาร์จไฟตรงนี้ให้นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ ให้นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไร ที่ไว้ของตรงนี้ มาถึงในส่วนของแอร์ตอนหลัง ซึ่งตรงที่ปูดๆเนี่ยมันอาจจะขัดใจนะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นตัวดูดลม มันจะมีพัดลมอยู่ตรงนี้ดูด ลมเพื่อให้ระบายมาทางแอร์ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นม่าน ไว้คอยปรับให้ช่องให้ให้ลมพัดไปทางไหนนะครับ อันนี้คือเนี่ยแล้วก็สามารถเปิดตรงนี้นะครับ เร่งเบาได้จะมีตรงนี้ให้นะครับ ย้ายไฟมาอยู่ตรงช่วงนี้ เนี่ยอย่างที่บอกเลยว่าเวลานั่งแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะพอดีหางตาเลยนะครับ หรือว่าใครว่าเออมันก็โอเคเอาไว้หนุนแล้วกันนะ นะก็ออกแบบมาไว้ให้หนุนแล้วกัน นะไม่ต้องไปโดนกระจกนะเผื่อกระจกมันเป็นรอยนะครับก็นอนตรงนี้แล้วกัน นะครับแต่เวลาตอนวางมือมันอาจจะขึ้นสูงไปหน่อยนึงก็วางตรงนี้สินะถ้าไม่อยากวางตรงนี้นะวางตรงนี้มือจับได้นะครับ ด้านหลังนะครับ ขอไขว่ห้างเพราะไม่ต้องไขว่ห้างหรอกช่องเราก็ นั่งเซตปกตินะครับไขว่ห้างอยู่ก็ถือว่ามีระยะพอสมควรนะครับ ยืดขาได้นะครับ ตรงนี้มีความกว้างกว่า ในรุ่นระดับเดียวกันแอร์ปรับระดับใช้งานง่ายนะครับ เบาะตรงกลางมีที่เท้าแขน แบบนี้ก็โอเคนะยังดีกว่ารถที่แพงกว่านี้นะ อ๋อแต่อย่าลืมว่าอันนี้มันก็ล้านกว่าแล้วนะ นี่มันก็จะเป็นที่เท้าแขนนี้มีไว้แก้วได้ด้วยนะ ในส่วนของตัวเบาะนะครับ ก็ด้านหลังนี่มีจะมี ตรงนี้ไว้ดึงให้นะครับนี่ ไว้เปิดเบาะมาจริงมันพับลงไปได้นะ นี่มันเปิดอย่างนี้ได้ นะครับ แล้วก็ถอดหัวหมอนออกนะครับ มันก็จะลงไปได้ระดับหนึ่งด้านหลังก็จะมีส่วนของตัว แม่แรงนะครับ มีถอด บล็อก ไว้ให้ นะครับ แล้วก็มีฮุกเกี่ยวอยู่ตรงนี้ให้ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวเนี่ย ไว้เกี่ยวเบาะเด็ก นะครับ ดึงดึงยางนี้ออกนะครับ ก็จะมีตัวห่วงอยู่ด้านในนะครับ ด้านหลังก็อยู่ประมาณนี้ นะ ไปดูส่วนอื่นต่อดีกว่าครับ มาดูในฝั่งคนขับนะครับ ก็จะเป็นลายเหมือนกันเลยทุกอย่างนะครับ มี เป็นบุหนังตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ มี ช่วงตรงนี้นะครับจะเป็น soft touch ด้วยนะครับ แต่ว่า คนนั่งหลังเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบ บุหนัง soft touch อย่างนี้ไว้นะครับ นี่จะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นพวก auto auto เฉพาะ คนขับนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นไฟฟ้าปกตินะครับ มีพับกระจกอันนี้เวลาตอนล็อกรถแล้วเนี่ยกระจกก็พับให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงกระจกตรงนี้ก็จะเป็นตัว tweeter นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตัวเครื่องเสียงให้นะเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังขึ้นลงนะครับ ปรับเบาะแล้วก็มีตัวดันหลังให้ นะครับ เบาะก็ตัวตัวใหญ่กระชับดีนะครับ แต่ว่ากว่าจะหาที่ position นั่งที่มันแบบว่าปกติ แต่ละบุคคลเนี่ยมันอาจจะต้อง ขยับ ปรับปรุงนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถกดลงได้ต่ำ มากๆนะครับ แล้วก็ตัวแต่เมื่อกดต่ำลงมากแล้วเนี่ย ด้วยตัวคอนโซลตัวนี้ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ตัวกระโปรงฝากระโปรงหน้าค่อนข้างสูงเนี่ยทำให้ทำให้สายถ้าเกิดคนตัวสูงอย่างผมนะร้อยเจ็ดสิบ ปรับเบาะต่ำสุดเพื่อแบบว่าอยากได้ feel sport นะ มันก็จะมองอยู่ประมาณนี้แต่ถามว่าขับได้ไหมก็ขับได้นะ แต่ถ้าคนไม่เคยชินมันอาจจะอึดอัดนะครับ ก็ต้องปรับให้มันสูงขึ้นมาหน่อย นะครับ มาดูในส่วนของตัว ตรงนี้เป็นตัวเปิดปิด idle stop นะครับ แล้วก็เปิด เร่งสว่างหรือเบาแสงหน้าจอนะ ตัวแอร์ก็จะเป็นปกติ ตรงนี้ก็เป็นเหมือน soft touch นะครับ นี่ เป็นไฟ auto ให้นะครับ ดูพวงมาลัย พวงมาลัยมันจะ จับกระชับมือนะครับ ดีแต่ว่าเหมือนขาดขาดเกินเกินยังไงก็ไม่รู้นะครับ ไม่มี cruise control มาให้ อนาคตก็คงมีแหละ นะครับ แล้วก็มีตัวพวก เลื่อนหน้าจอต่างๆนะเครื่องเสียง ดูฟังก์ชันการใช้งาน เดี๋ยวดูหน้าจอดีกว่า ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะ ปุ่มสตาร์ทย้ำอยู่ตรงนี้นะครับ นี่โชว์ triton ด้วยฟุ๊บ นะครับ หน้าจอนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของตัววัดรอบนะครับ แล้วก็ความร้อน แล้วก็บ่งบอก หน้าจอว่าหน้าจอเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายนะครับ เลื่อนได้นี่ setting ได้นะครับ มีความความเร็ว นะครับ นี้บอกเข็มทิศด้วยนะครับ นี่บอก ปริมาณการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เป็นแบบไหนยังไงนะครับ แล้วก็นี่ตัว เป็นการใช้งานของรถนะครับ เข็มอ่า navigator นะครับ แล้วก็ระบบต่างๆนะครับ เปิดปิดด้านหน้าด้านหลัง setting ต่างๆนะครับ ก็จะมีหมดเลยนะครับ หน้าจอ display ยังไงนะครับ เวลา maintenance eco setting โหฟังก์ชันนี่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ในส่วนของตัว ฟังก์ชันการใช้งาน บอกครบข้างครบครันอ่ะ บอกเกียร์ บอกน้ำมัน บอกอุณหภูมิ บอกเวลา นะครับ จะใช้ตัวเลื่อนตรงนี้หมดเลยนะครับ ซ้ายขวากับเลื่อนเพลง volume นะครับ การใช้งานฟังก์ชันหน้าจอจะไปอยู่ตรงนี้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงหมดเลย นะ มาไล่มาดูทางทางด้านซ้ายออกก่อนเป็นทางด้านซ้ายครับพวงมาลัย สูงต่ำดันเข้าดันออกได้ นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งหน้าจอดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างครับ หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ สามารถกดได้ทั้งเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะครับ หน้าจอเป็นแบบนี้ touch screen นะครับนี่ ทุกอย่างคมชัดชัดเจนดี นะครับ ตั้งได้หมดเลยจะเป็นแบบไหนนะครับเปิดปิด volume นะครับเสียงเปิดปิดเสียงตั้งเสียง นะครับเสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลม คุณสามารถปรับได้หมดเลยนะครับ นี่เลยซ้ายขวาได้หมดนะครับหน้าหลังโอ้โหตั้งได้ละเอียดมากนะครับมีกล้องมองรอบคันนี่ เห็นไหมด้านข้างนะครับมองหลัง นี่ navigator นี่ ด้านหน้า นะครับด้านข้างกลับได้หมดเลยเมนูหน้าจอ audio นี่ นะครับเป็นแอร์ทรงแบบว่า ทรงเหมือนฟิลไหม นี่เหมือนฟิลนะครับเหมือนฟิลใส่ บ้านใส่ตัวในตัวรถเนี่ยคนรู้จักฟิลนะจะรู้ดีว่าทรงเหมือนฟิล นะครับแล้วก็ตรงแอร์ตรงนี้นะครับเป็นตัว ขึ้นปรับอุณหภูมิขึ้นลงนะครับ แล้วก็มี auto ให้มีหมุนอากาศหมุนวนในรถมีโหมด คือเป่าเนี่ยหน้าหลังขา นะครับอยากได้ตรงไหนก็ปรับได้นะครับ sync ได้ซ้ายขวานะครับมี เอ ซี เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับเป็นตัวหนึ่งขึ้นลง มีตัวชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ให้นะครับ มี ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ ปุ่มเปิดปิดสตาร์ทตรงนี้เป็น Wireless Charge ซึ่ง Wireless Charge เนี่ยผมชาร์จมาแล้ว มันร้อนนะครับ ผมใช้กับ iPhone สิบสี่ Pro Max ชาร์จแล้วเนี่ยหน้าจอมันขึ้นว่า หยุดชาร์จนะครับเพราะว่า ตัวเครื่องมันร้อน นะครับแล้วเราตอนเรายกออกมาเนี่ยมันจับเนี่ยร้อนมากเลยนะครับไม่รู้ว่า มันไม่มันไม่มีตัวระบายอากาศหรือว่าตัวชาร์จมันไฟแรงหรือยังไงนะชาร์จแล้วมันร้อนนะครับยังไงก็เดี๋ยวฝากทาง ทีมวิศวกร mitsubishi นะครับเช็คดูให้หน่อยแล้วกันว่ามันชาร์จแล้วมันเครื่องมันร้อนเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ เป็นเกียร์ก็จะมีเป็นเกียร์เป็นแบบว่าไม่มี paddle shift มาให้นะแต่ว่ามีตัวเล่นเกียร์ให้นะครับเมื่อปรับเป็นตัวเล่นเกียร์ก็จะโยกซ้ายโยกลงได้นะครับ ไม่มี overdrive ไม่มีอะไรให้มีตัวตรงนี้ให้นะครับตรงเนี้ยครับ ถ้วยน้ำจิ้ม จริงๆไม่ใช่หรอก เขาดีไซน์ไว้สำหรับตัวขับสี่นะครับจะเป็นตัวหมุนนะครับสำหรับตัวขับสี่ออโต้นะครับก็จะมีโหมดเลือกอะไรต่างๆตรงเนี้ยนะครับซึ่งจริงๆแล้ว น่าจะเนี่ยอย่างตรงนี้เหมือนกันเลย เนี่ยสองจุดเนี้ยนะครับ น่าจะทำให้มันอันเนี้ยมันดูโหลงๆนะครับแม้ว่าอนาคตเข้าใจได้แหละว่าอนาคตคุณจะไว้ใส่อะไรนะครับเช่นกันแต่มันก็ไม่น่าจะจะไว้เหรียญก็หยิบลำบากนะครับจะไว้กุญแจจะเบรกก็หลุดนะครับเอาไว้ใส่ถ้วย น้ำจิ้มแล้วกันนะครับเป็นไฟหรืออะไรต่างๆนะครับ ช่องใส่ของ ใหญ่อยู่นะครับนี่ ในช่องใส่ของไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็เบรกเป็นเบรกเบรกมือไว้สำหรับว่า มันก็ใช้งานง่ายไงไม่ใช่แบบว่าเป็นเบรกมือไฟฟ้าเป็นออโต้โฮเป็นอะไรเงี้ยนะครับเผื่อใครอยากจะท้ายปัดใช่ไหมบึงเบรกมือ นะครับ มาในส่วนของตัว เก็บของมีสองจุดนะครับตรงนี้ อนาคตเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นเหมือนแบบว่า ช่องช่องลมให้มันเย็นๆนะไม่ใช่ของได้นะตรงเนี้ย มันมีปุ่มงัดอยู่อนาคตนะไม่แน่ใจนะแต่ดูทรงจากดูสวดทรงแล้วน่าจะเป็นเหมือนเอาไว้เป็นตู้แช่ นะครับ แล้วก็นี่ นี่นุ่มนวลนะครับเป็นที่เก็บของ ไว้ใส่เอกสารรถยนต์มากกว่านะครับ ตรงนี้ตรงนี้มันจะเป็นสองชั้นอะไม่รู้ว่าดีไซน์ไว้ยังไงเหมือนกันนะเป็นแบบสองชั้นนะครับเป็นเส้นปูดออกมาทั้งยาวๆเลยนะครับตัวจอก็เป็นแบบอย่างที่เห็นนะสี่เหลี่ยมหมดเลยนะครับ ในส่วนของตัวกระจกมองหลังนะครับเป็นแบบมือ นะครับแมนนวลแมนนวล ไม่มีไฟแต่งหน้า นะครับมีกระจกให้แต่ไม่มีไฟมาให้ นะทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับ ไม่มีไฟมาให้ คงใช้ไฟตรงนี้มั้งเปิดแล้วแต่งหน้าตรงนี้เหรอใช่ไหม มันก็เห็นครึ่งเดียวนะเผื่อแต่งข้างนี้สว่างกับข้างนี้มืด นะ ประมาณนี้ นะครับมีที่ไฟตรงนี้ให้ มีที่เก็บแว่น ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็อันนี้จะเป็นอ๋ออีกอย่างหนึ่งเบาะคนคนขับเป็นไฟฟ้านะครับ ส่วนคนนั่งเนี่ยเป็นมือเป็นมือเป็นออตัดอัตโนมือ นะครับ ก็เอออันนี้มี ที่โหนให้ขึ้นลงนะครับโดยรถเป็นตัว Prerunner นะครับ ตัว Pro Plus นะครับ ก็เป็นขับสองยกสูงนะ นี่มาดูในส่วนของขุมพลังครับของเจ้า Mitsubishi Triton ใหม่บ้างนะครับเรียกกันได้ว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ Hyper Power นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail เทอร์โบแปรผันนะครับเป็นเจเนอเรชันใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยระบบปั๊มฉีดน้ำมันดีเซล Common Rail Generation สี่จุดห้า นะครับคือสร้างแรงดันได้สูงกว่านะครับฉีดน้ำมันได้ละเอียดขึ้นแล้วก็เผาไหม้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ประหยัดน้ำมันมากกว่ารุ่นเดิมๆนะครับแล้วก็เพิ่มระบบวาล์ว ระบายแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับช่วยลดภาระในการทำงานของเครื่องยนต์ในระยะยาวด้วยนะครับและอีกหนึ่งสำคัญครับนั่นคือในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับทั้งตัวเสื้อสูบฝาสูบนะครับทำให้ตัวนี้มีความทนทานและน้ำหนักเบาแถมยังระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิมด้วยนะครับในส่วนของตัวเทอร์โบนะครับใช้เป็นเทอร์โบ วี จี Turbo นะครับสร้างแรงดันเทอร์โบได้อย่างต่อเนื่องนะครับมาเรียกว่ามาติดทุกรอบนะครับทำแล้วก็ทำให้คันนี้นะครับ ที่สำคัญเลยใช้โซ่ timing นะครับทำให้คันนี้ทนทานและก็มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ ประกอบกันแล้วทำให้ตัว Hyper Power ตัวนี้นะครับมีแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับผมแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรครับ หลังจากที่เราไป ขับ นอกเมืองมาแล้วนะ แล้วก็ไป ลุยมาบ้างพอของปากของพอครับ เพราะว่าอันนี้อย่าลืมว่ามันเป็นตัวขับสองยกสูง
อือฮึ
นะครับ ไม่ได้มีระบบช่วยเหลืออะไร ก็เป็นเหมือนแบบ ทางฝุ่น ทาง ลุยๆนิดๆหน่อยๆพอให้ได้สนุกสนานนะครับ ตามสไตล์ขับสองที่แบบว่า
เป็นไงบ้าง
ปีดปาร์ตหน่อย อันดับแรกเลยที่เอาที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ประทับใจในส่วนของตัวน่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์กับช่วงล่างมากกว่า
อืม
เครื่องยนต์ ถึงแม้ว่าแรงม้าจะเกือบเยอะนะครับก็ร้อยแปดสิบกว่านะครับ เพราะมันยังไม่ใช่ตัวท็อปสุดที่ สองร้อย สองร้อยสี่ แรงม้า อันนั้นยังไม่มานะครับ อันนี้มีแค่ร้อยแปดสิบกว่าแรงม้านะครับ เครื่อง สองพันสี่ นะครับ ก็ถือว่า มา มาต่อเนื่องนะครับ มา มาเขาเรียกว่า
ตอบสนองดีไหม
ตอบสนองดี มันมาแบบ
เนี่ย
smooth smooth นะ ไม่ใช่แบบว่ามิตซูอันเก่าที่แบบว่ากดแล้วมาเป็นลูกเลยมาแล้ววืดอย่างเงี้ย อันนี้มันมาแบบว่าวืดแต่แรงต่อเนื่อง นะครับ
หลายคนบอกว่า กำลังอ่ะมันมาต่อเนื่องแต่พอเวลาเร่งเร่งไปแล้วอ่ะมันจะยังอยู่ประมาณนั้นอ่ะมันไม่วืดวาดแบบว่าหลังติดเบาะหรืออะไรเงี้ยอืม
อืม อ่าใช่ มันไม่มันไม่ใช่แบบว่า triton เมื่อก่อนที่แบบว่าโอ้โหเครื่องแรงมาเป็นแบบลูกๆปื้บปื้บอะไรเงี้ย
อืม อืม
อันเนี้ยมาเรื่อยๆ มาต่อเนื่องนะครับ มาแบบ smooth นะครับประกอบกับช่วงล่างที่อ่าเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแชสซีใหม่ นะครับ ไม่ได้พึ่งพากับใคร ไม่ได้ไปใช้ร่วมกับใคร
อืม
เป็น แพลตฟอร์มของเขาเองนะครับ ช่วงล่างอะไรก็ข้างหน้าเป็น double wishbone นะครับ แล้วก็พวก ตัว แชสซีเนี่ยที่เป็น High Tensile Steel เยอะมากขึ้นนะครับ ใช้เหล็กอย่างดีมากยิ่งขึ้นนะครับ มีแรง แรงกดเนี่ยมากขึ้นทำให้ขนของได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้การทรงตัวการขับขี่เนี่ย เสถียรแล้วก็มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เราลองวิ่งยาวๆมาก็ เร่งแซงได้ทันใจนะ ไม่ต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องรอรอบ
ไม่ต้องลุ้น
ไม่ต้องลุ้นคือไปพืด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 เลยนะครับ
นะ
แล้วก็มีระบบ safety อะไรต่างๆเนี่ยให้มาครบครันนะครับ
อืม
ก็ถือว่า เครื่องกับช่วงล่างเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างประทับใจนะครับ
อืม
ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราวิ่งวิ่งใช้งานมาก็ สักระยะหนึ่งแล้วนะ
อืม
ไม่ได้แบบว่าสตาร์ทเสร็จแล้วเพิ่งมารีวิวนะ เราก็ไปลุยมาไปวิ่งไป
อืม
อยุธยาสระบุรี
อืม
นะครับ แล้วก็กลับเข้ามาวน
เข้ามาในกรุงเทพ
loop อยู่ประมาณนี้เราเข้ามาในรถ แต่
ตอนนี้ก็เจอรถติด
รถติดก็ถือว่า
ในออนใน onboard ตอนนี้มันอยู่ประมาณเท่าไหร่
เอ
ค่าเฉลี่ย
อเดี๋ยวนะ
ของอัตราน้ำมัน
หน้าจอเฉลี่ยอัตราน้ำมันตอนนี้ สิบสี่จุดหก กิโลเมตรต่อลิตรอันนี้คือแบบว่าขึ้นหน้าจออย่างนี้นะนี่
ไหนขอดูหน่อย
สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ความเร็วเฉลี่ย
ก็ได้อยู่นะ
อืม เนี่ยนะครับ ก็บอกรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจงหน้าจอ
อืม
นี่นะครับ ประมาณนึงนะ แต่ว่ามาใช้งานในเมืองก็ด้วยตัวเขาขยายใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็มียาวขึ้นกว่าเดิม
วงเลี้ยวมันกว้างขึ้นกว่ารุ่นเก่า
อ่ากว้างขึ้นกว่ารุ่นเก่า อันนี้มัน
เวลาขับในเมืองเป็นไงบ้าง
อืม มันก็นิดหน่อยนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะตัวถังเขาขยายขึ้นอะมันก็ใครที่เคยชินกับ Triton เก่านะครับ ก็อาจจะต้องเหวอเล็กน้อย เพราะว่าอาจจะเลี้ยวปกติ ถ้าเกิดคุณใช้ตัวเก่าอยู่นะ คุณจะเลี้ยววงประมาณเนี้ย แต่เมื่อคุณมาใช้กันเนี้ย คุณจะเลี้ยววงเก่า มันก็คุณจะติดแล้ว
อืม
มันอาจจะต้องตีวงนิดนึง
วงเลี้ยวอ่ะกว้างขึ้นนิดนึงอืม
กว้างขึ้นกว่าเดิมเพราะว่า รองรับกับตัวตัวถังที่ใหญ่ขึ้น แต่เมื่อมองโดยรวมภาภายนอกแล้วเนี่ย
อืม
ตัวเขาใหญ่นะ แต่ว่าด้วยตัว
คิดว่าล้อไหม
ตัวล้อมันจะเล็กไปหน่อย
เหมือนคนขาขาเล็ก
มันคนขาเล็กขาลีบนะครับตัวใหญ่เล่นกล้าม
เหมือนตัวใหญ่
แต่ว่าตัวขาลีบนะครับ
ถ้าใครถ้าใครที่ชอบก็ไปเปลี่ยนล้อ
อ่า เปลี่ยนล้อให้หรือว่าเปลี่ยนยางให้เป็น
เออ เปลี่ยนแม็กอะเปลี่ยนยางเออเปลี่ยนยาง
all terrain ให้มันดูเต็มซุ้มหน่อย เพราะว่าตัวด้านข้างเนี่ยโป่งหน้าโป่งหลังเนี่ยค่อนข้างมีมีมีขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ มันจะได้แบบว่าดูแล้วเต็มเต็มหน่อย อันนี้ยังไม่ใช่ตัวขับขับสี่นะ เป็นตัวแค่ตัวขับสองก็
อืม
อืม การบุกตะลุยอะไรอุปสรรคเล็กน้อยเนี่ยมันผ่านไปได้อยู่แล้วนะครับ
อืม
ยิ่งในเมืองเนี่ยฝนตกน้ำรอการระบายเนี่ยนะครับ ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะท่วมนะครับ
แล้วอย่างถ้าถามถึงความแม่นยำของพวงมาลัย
อืมเออพวงมาลัยยังไม่ใช่ไม่ใช่พวงมาลัยไฟฟ้า
เวลาเลี้ยวหรืออะไรมัน อ่า
อ่า ยังเป็นพวงมาลัย อ่า
มันแม่นยำไหมหรือว่ามันมีระยะฟรีหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบรถรถกระบะแบบว่าโหระยะฟรีเลี้ยวแล้วยังไม่เลี้ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็อ่านิดหน่อยนะ เพียงแต่ว่ามันจะมีเขาเรียกว่ามีน้ำหนักหน่อยหนึ่งไม่ใช่แบบว่าโหมันหนักจนแบบว่านี้ขนาดเป็น power นะ มันก็ตามสไตล์ของกระบะครับ
อืม
มันจะมีน้ำหนักที่พวงมาลัยหน่อยๆ เวลาตอนเลี้ยวรถหยุดนิ่งด้วยตัวรถหนักนะครับ หน้ายางก็กว้างกว่า รถเก๋งที่แบบว่าพวงมาลัยเบา แต่อันนี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ไฟฟ้าไง มันก็จะมีแบบเนี้ยน้ำหนักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวถามว่าโอ้ยอะไรแค่นี้เรียกพวงมาลัยหนักเหรอ ไม่เหมือนเมื่อก่อนน้ำมาสาวเหรอ
อืม
มันก็ไม่ได้แบบว่า ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยที่เป็นพวงมาลัยขนาดนั้นอ่ะ อันนี้มันเบากว่าเยอะ แต่ถามว่าเทียบกับรถกระบะทั่วไปเนี่ยมันก็มีน้ำหนักประมาณนึงอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดคนใช้รถกระบะก็รู้อยู่แล้วว่าเออพวงมาลัยมันจะมีน้ำหนักระดับหนึ่งนะ
อืม
ก็ มุมอับ
เออมุมมอง
ก็ มีตรงแค่ช่วงนี้เพราะกระจกบานบานใหญ่มาก แล้วก็ตรงเสา A เนี่ยบานใหญ่นะครับ แต่ว่าเขามี blind spot ให้นะครับ แล้วก็กล้องมองหลังมีให้
อืม
นะครับ ก็ถือว่า นอกจากมีกล้องมองหลังแล้วมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ นะ โดยรวมก็
โดยรวม
ไม่อะไรนะเสา C ถึงใหญ่ๆจริงแต่เพียงว่ามันก็ไม่ได้มุมอับนะ เพราะว่าเราจะถอยหรืออะไรเงี้ย เราคงไม่ได้แบบเอี้ยวตัวไปดูมากขนาดนี้
อืม
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าอะไรนะรุ่นนี้
ก็ อืม
นิ่มนวลขึ้น
ใช่
ไหมใช่ไหม
ใช่ ก็นุ่ม นุ่มนวล
ทั้งที่ทั้งที่เราได้นั่งด้วยแล้วเราก็ไม่ได้ขับด้วย
เออเราไปนั่งด้านหลังเนี่ย
รู้สึกว่ามันมันกระด้างไหมหรือว่ามันยังไงเลย
อืม เส้นทางที่เราไปเส้นวิ่งอยุธยานะ วิ่งบางปะอินอะไรเงี้ย มันก็จะมีเป็นหลุมเป็นบ่อบ้างแต่ว่าเออเขา ซับแรงกระแทกไว้ไว้ดีเลยนะครับ ในส่วนของตัวช่วงล่างที่ซับแรงกระแทกไว้ให้นะครับ ก็ถือว่า
เหมือนลืมอะไรนะความความเด้งของ triton ใช่ไหม
อืม ใครที่คิดว่าใช้งาน triton เมื่อก่อนที่แบบมีกระแทกกระทันนั่งแล้วแบบดึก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 อย่างเงี้ย
อันนี้ดีขึ้น
มันน้อยลงมาก
ดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นเยอะ นะครับ ก็คาดว่าเขาจะเน้นไปทางทางแบบนี้มากกว่า ถ้าเกิดเป็นตัวขับสี่เนี่ยอาจจะมีความแข็งกว่านี้หน่อยนึง เพราะว่า
อืม
ตัวขับสี่อาจจะเอาไว้เน้นลุยเน้นบรรทุก ยิ่งถ้าเป็นตัวเริ่มต้นของเขาที่เป็นตัวบรรทุกเนี่ยช่วงล่างน่าจะกระด้างกว่านี้สักหน่อยนึง เพียงแต่เรายังไม่ได้ลองนะ
อืม
นะครับ ก็มันจะมีมีตัวหัวเดี่ยวด้วยที่เริ่มต้นแค่หกแสนกว่าบาทเนี่ย อันนั้นก็น่าจะมีความกระด้างกว่านี้สักหน่อยนะเพราะนั้นไว้เอาไว้ขนของ
อืม อืม
นะครับ ที่เขาบอกว่าตัวหัวเดี่ยวเนี่ยสามารถใส่ถาด ผลไม้ได้ถึงสิบสามถาด
ตะกร้าตะกร้าเหมือนอะไรนะตะกร้าทะ
ตะกร้าตลาดไทยเออถ้าใครขนของ
ตลาดไทย ก็คือหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นนะที่วางลงไปในรถ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเออหนึ่งหนึ่งกระบะเนี่ย
ก็คือของเรามันก็จะต้องซ้อนกันขึ้นไปอีก
ถ้าเกิดเออสิบสามสิบสามสิบสามตะกร้าเนี่ยสองชั้นก็วางเข้าไปคุณก็ได้เท่าไหร่มันก็ได้ปริมาณมากยิ่งขึ้น
ซ้อนขึ้นไป ทำให้อะไรนะบรรทุกได้เยอะขึ้นต่อรอบอะนะอืม
ได้เยอะขึ้นต่อรอบอืม นะครับ แล้วก็อ่าอันนี้เราเป็นตัวขับสองก็คือเน้นใช้งานในเมืองเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ลุยทางสมบุกสมบันบ้างพอสมควรที่แบบไม่ได้ไปลุยโคลนลุยเลนอะไรขนาดนั้น
ลุยได้ ลุยได้แต่มีความสะดวกสบายเบาะฝั่งนู้นไฟฟ้าดิ
ต่อไฟฟ้าแต่ว่าเอ่อผมนั่งแล้วพยายามเนี่ยตั้งแต่ขับนั่นเดี๋ยวผมปรับเดี๋ยวผมปรับตรงนู้นเขามีปรับไฟฟ้าขึ้นลงหน้าหลังนะแล้วก็มีตัวดันหลังให้ด้วยนะ แต่ว่ากว่าจะหาองศาหรือว่าท่านั่งที่มันมันแบบว่า พอเหมาะพอเจาะพอดีนั่งแล้วแบบรู้สึกสบายอะไรเงี้ยก็ต้องหา ระยะพอสมควรนะครับพวงมาลัยอย่างที่บอกไปก็คือ
ฝั่งเนี้ยมันปรับมืออะ
เอ่อขึ้นลงเข้าออกได้
ฝั่งนี้ปรับมืออะ
ฝั่งนี้ฝั่งคุณนั่งปรับมือ
ไม่ไฮโซเลยเออ
เออ
ฝั่งนู้นปรับไฟฟ้า
นะครับเอ้าก็สรุปโดยรวมสมรรถนะช่วงล่างการขับขี่นี้ผมว่าก็โอเคอยู่นะ นะครับ พวงมาลัยใช้ได้อยู่ระบบ safety อะไรต่างๆเนี่ย ค่อนข้างครบครันมีมาให้เต็มเหนียวนะครับ ส่วน
อันนี้อ่ะอันนี้คือไม่ใช่แอร์หลังใช่ไหมมันเป็นการอะไรนะดูดเหรอ
ดูดเป็นเครื่องตัวดูดอากาศนะครับเพื่อไปปรับตัวด้านหลังอีกทีหนึ่งว่า
ตรงเนี้ย
ให้อากาศเย็นทั่วถึง
อืม
นะครับตอนณณณตอนนี้นะราคาตัวนี้แพงสุดแพงกว่าตัวขับสี่ซึ่งตัวขับสี่เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดา
อืม
ก็ลองไปดูนะครับที่โชว์รูมของ Mitsubishi Motor ทั่วประเทศนะครับ ไปลองจับ feel สัมผัสตัวรถดูไปลองนั่งไปลองปรับเบาะพวงมาลัยนะครับ ว่าเป็นยังไง นะ นี่ก็ต้องขอบคุณทาง Mitsubishi Motor นะครับ ที่ จูรบาทดสอบเจ้า Mitsubishi ต้องเป็น All New Mitsubishi Triton นะครับ สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะครับ
GoLike ไปที่ชอบ